ผลของโควิด ต่อผู้ป่วยโรคหลอดเลือดหัวใจ ณ วันนี้ยังไม่มีข้อมูลที่ชี้ชัดว่าในคนไข้ที่หายจากโรคโควิด แล้วมีโรคระบบหัวใจและหลอดเลือดที่เป็นปัญหาจะทำให้ผู้ป่วยแย่ลงหรือไม่ในอนาคต แต่จากข้อมูลที่ได้จากการสังเกตเบื้องต้น ดูเหมือนว่าโควิดอาจจะมีผลระยะยาวต่อกลุ่มผู้ป่วยที่มีโรคหัวใจและหลอดเลือดที่เป็นปัญหาอยู่ ดังนั้นในทางปฏิบัติที่ดีที่สุดนั่นก็คือ ควรจะต้องเฝ้าติดตามการรักษากับแพทย์อย่างต่อเนื่องภายหลังจากการหายจากโรคโควิดแล้ว